こんにちは。ถ้าจุดๆๆของภาษาญี่ปุ่นเป็นซับซ้อนมีหลายอย่าง คำที่คนญี่ปุ่นใช้บ่อยก็ โต たら ば なら มีสี่อย่างเลย ทุกอย่างถ้าแปลภาษาไทยตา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 เหมือนกันนะ <laughs> ใจแยกอย่างไร ก็ถ้าอ่านหนังสือเรียนก็มีอธิบายไวยากรณ์อันนี้ก็ <laughs> เยอะมาก เพราะว่าซับซ้อนนะครับ และนักเรียนส่วนใหญ่ อ่านแล้ว เข้าใจ แต่ เวลาพูดใช้แยกไม่ได้ ก็เพราะว่า เวลาพูด ไม่มีเวลาคิดไวยากรณ์ วันนี้ผมไม่สอนว่า ไวยากรณ์ที่ละเอียดเยอะๆแต่พูดเรื่อง คนญี่ปุ่น รู้สึกอย่างไรจริงๆแล้วทุกคำ ความรู้สึกของคนญี่ปุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ารู้ความรู้สึกแล้ว ไม่คิดไวยากรณ์ก็ โอกาสที่ส่วนใหญ่ใช้แยกได้แล้วครับ ความรู้สึกก่อนสี่คำนะ ถ้าอธิบายเป็นง่ายง่ายง่ายมาก โตเป็นความจริง ทาระ ไม่จริง บะ เงื่อนไข นาระ คุณตัดสินใจหรือว่าคุณบอก อ <laughs> ธิบายนะ อันแรกโต ดูประโยคนะครับまっすぐ行くと駅があります。まっすぐ行きます。ตรงไปまっすぐ行くとถ้าตรงไป駅があります。มีสถานีรถไฟ ถ้าตรงไปนี้ จะมี สถานีรถไฟนะครับ อันนี้คือความจริงใช่ไหม ผมไปก็คนอื่นไปก็ ผมเหมือนกันแล้วก็ ไม่เกี่ยวความคิด ไม่เกี่ยวความตั้งใจ ถ้าตรงไปมีความจริง ก็เลยอันนี้ใจกับโตดีที่สุดนะครับこのボタンを押すと切符が出ます。このボタンを押すกดปุ่มถ้ากดปุ่มนี้จะ切符が出ます。切符ตั๋ว出ますออก ตั๋วจะออกมานะ อันนี้ก็ความจริงใช่ไหม ใครกดก็ ผมเหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับความคิด ก็เลยอันนี้ก็ใช้โทนะครับお菓子ばかり食べていると太りますよ。
お菓子ばかり食べるお菓子はขนม食べるกินばかりはเอาแต่お菓子ばかり食べているกินแต่ขนมถ้ากินแต่ขนมจะ太りますอ้วนจะอ้วนนะอันนี้ก็ความจริง <laughs> ก็เลยใช้โทครับต่อไปทาระนะครับทาระว่าความหมายตรงกันข้ามกันโตไม่จริงดูตัวอย่างนะお金がたくさんあったら大きい家を買います。お金がたくさんあったらถ้ามีเงินเยอะๆ大きい家บ้านใหญ่を買いますซื้อถ้ามีเงินเยอะๆถ้ารวยจะซื้อบ้านใหญ่คนที่พูดแบบนี้แสดงว่าจริงๆแล้วไม่มีเงินนะครับจริงๆแล้วไม่มีเงินแต่ว่าคิดไม่ใช่ความจริงมีเงินเยอะๆและถ้าอย่างนั้นจะซื้อบ้าน私が女だったらとても綺麗だと思います。ถ้าผมเป็นผู้หญิงจะสวยมากแน่ๆคนพูดแบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ผู้หญิงนะผู้ชายพูดว่าถ้าเป็นผู้หญิงอันนี้ก็ไม่ใช่ความจริงก็เลยใช้ทาระดีที่สุดนะครับแล้วก็このたらว่าไม่ใช่แค่ไม่จริงไม่น่าจริงหรือว่าไม่อยากให้เป็นจริงก็ใช่ครับเช่น宝くじが当たったら仕事を辞めます。宝くじลอตเตอรี่หวย当たりますถูก宝くじが当たったらถ้าถูกหวย仕事を辞めますลาออกจากงานนะครับนี่อาจจะเป็นจริงแต่ว่าจะเป็นไหม <laughs> ไม่น่าเป็นจริงนะก็เลยอันนี้ก็ใช้ทาระกับหรือว่าไม่อยากให้เป็นจริงเช่น浮気したら離婚します。浮気しますคือนอกใจมีแต่งงานแล้วแต่มีแฟนอื่น離婚しますหย่าไม่ใช่เป็นสามีภรรยาแล้ว浮気したら離婚しますอันนี้ไม่ใช่ไม่น่าจริงคุณหลายคนนอกใจใช่ไหมแต่ว่าไม่มีใครว่าหวานเป็นความจริงเวลานั้นก็ใช้ทาระกับแล้วก็ทาระไม่ใช่แค่นี้ยังไม่ได้เป็นความจริงก็ใจครับ6時になったら帰ります。6時になったらถ้า6โมงแล้วจะกลับบ้านอันนี้ว่า อนาคตจะความจริงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น6โมง ถ้า6โมงแล้วจะกลับมา6時になったら帰りますยังไม่ได้แต่หลังจากเป็นแบบนี้อันนั้นก็ใช้たらครับ大学を卒業したら日本で働きたいです。大学を卒業したら大学มหาวิทยาลัย卒業はจบเรียนนะถ้าจบมหาวิทยาลัยแล้ว日本で働きたいですอยากทำงานที่ญี่ปุ่น อันนี้ก็ ยังไม่ได้จบ แต่ว่าอนาคตจะจบนะ ยังไม่จริง ก็ใช้卒業したらถ้าจบแล้วหลังจากจบแล้วนี่ก็ใช้たらครับ ต่อไป บะ นักเรียนไลน์ก็ไม่ชอบรูปนี้ ยาก ใช้เมื่อไรไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่านะลองคิดดู ชื่อรูปนี้ว่าอะไร รูปเงื่อนไข ก็เลยอันนี้ รูปเพื่ออธิบายเงื่อนไขนะครับ ใช้ประโยคแบบ ผลจะเป็นยังไงแล้วแต่เงื่อนไขอย่างไร นะครับ ลองดูตัวอย่างนะ タクシーで行けば間に合います。タクシーで行けばถ้าไปโดยแท็กซี่間に合いますตามเวลา ถ้าไปแท็กซี่จะทันนะ อันนี้ ใช่ปะ เพราะว่า間に合いますตามเวลาถ้าอยากทำเวลาเงื่อนไขคือ ต้องไปโดยแท็กซี่ถ้าไปอย่างอื่นไม่ทันนะ ทันเวลากับไม่ทันเวลาผล มีผลและถ้าอยากเป็นทางเวลาเงื่อนไขคือ ไปโดยแท็กซี่ ก็เลยอันนี้ใช้บะดีที่สุดครับフォークが良ければここにありますよ。フォークが良ければフォークส้อมเวลากินข้าวนะ良ければถ้าดีอันนี้คือถ้าอยากใช้ส้อมここにありますよอยู่ที่นี่นะ อันนี้ก็ แยกเงื่อนไขนะครับ เช่นผมเป็นคนญี่ปุ่นอยากใช้ตะเกียบ อาจจะคนฝรั่ง ไม่ค่อยใช้ตะเกียบอยากใช้ส้อมมากกว่า แยกคนแยกเงื่อนไขคนสำหรับคนที่อยากใช้ตะเกียบสำหรับคนที่อยากใช้ส้อม ว่าอยู่ที่นี่นะ แยกเงื่อนไขและอธิบายก็เลยอันนี้ก็ใช้บะ นะครับ นักเรียนหลายคนงงว่า หนังสือเรียน ส่วนใหญ่เขียนว่าประโยคนี้โตก็ได้บะก็ได้ ประโยคนี้ทาระก็ได้บะก็ได้ใช้ได้ตามสอน ถ้างั้นมีเพื่ออะไร จริงๆแล้วนะคนญี่ปุ่นความรู้สึกไม่เหมือนนิดหน่อยใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า รู้สึกไม่เหมือนนิดหน่อยครับ ผมอธิบายครับ เช่น夏になるとお客さんがたくさん来ます。夏になればお客さんがたくさん来ます。ประโยคทั้งสองอันนี้ถูกไวยากรณ์ถ้าแปลภาษาไทยก็ถ้าฤดูร้อนแล้วลูกค้าจะมา เยอะๆนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ไม่เอาบะได้ไหมแต่ว่านะทุกคนลองคิดดู ที่ ผมอธิบาย โทเป็นความจริง บะเป็นเงื่อนไขนะครับ ก็เลย夏になるとお客さんが来ますถ้าพูดแบบนี้รู้สึกว่าอธิบายความจริง ผมไม่เกี่ยว แต่ว่าแถวนี้ ถ้าฤดูร้อนแล้ว มีคนเยอะนะ อธิบายเฉยๆแต่ว่า夏になればお客さんがたくさん来ますよถ้าพูดแบบนี้รู้สึกว่า เขามีร้าน อะไรว่าช่วงนี้ไม่ค่อยขายดีไม่ค่อยมีลูกค้า ยังไงดี ถ้าฤดูร้อนแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะๆนะ อันนี้คือ ถ้าอยากได้ ลูกค้าเยอะๆต้องรอฤดูร้อนนะ บอกเงื่อนไขนะครับ次安かったら買います。安ければ買います。ประโยคทั้งสองถูกไวยากรณ์หมายความว่าถ้าถูกจะซื้อ ครับ แต่ว่า ลองคิดดูที่อธิบายแล้ว ถ้าละว่า ไม่จริง ก็เลยถ้าพูดว่า安かったら買いますคือไม่จริงจริงๆแล้วแพงแต่ถ้าถูกจะซื้อนะแต่แพงไม่ซื้อ แต่ว่าถ้าใช้บะ安ければอันนี้คือเงื่อนไข ก็เลย แยกผลด้วยเงื่อนไขถ้าถูกจะซื้อถ้าไม่ถูกจะไม่ซื้อ รู้สึกว่า ยังไม่ได้ดูราคานะครับ ใช้เมื่อไหร่ ถ้าทาระนะถ้าทาระポルシェが欲しいな。買いますか？安かったら買います。ポルシェが欲しいな。อยากได้รถโปรเช่ ถูกไหม ไม่ได้ดูราคาแต่รู้แล้วว่าแพงนะ安かったら買いますถ้าถูกจะซื้อนะ แต่จริงๆแล้วแพงนะ แต่ถ้าใช้บะไปเดินห้างและเจอเสื้อที่ดีโอ้このシャツいいですね。買いますか？あ、うん、安ければ買います。
โอ้เสื้อนี้ดีเนาะซื้อไหม ถ้าถูกจะซื้อนะ ไม่เหมือนนิดหน่อยใช่ไหม จะ ผมจะบอกสองประโยคทุกคนลองคิดดูว่า ทางการอย่างไรนะครับどうしたらいいですかどうすればいいですか ทางการอย่างไรどうしたらいいですかどうอย่างไรしたらทำいいดีก็เลยどうしたらいいですかคือทำยังไงดีนะครับどうすればいいですかอันนี้ก็ถ้าแปลทำยังไงดีเหมือนกันครับ แต่ว่า ความรู้สึกไม่เหมือนนิดหน่อย เนี่ยนิดเดียวนะ ทางการอย่างไร คือถ้าเราว่า ไม่จริงบ้าว่า แยกเงื่อนไข ถ้าใช้どうしたらいいですかทำยังไงดีอันนี้ผมรู้สึกว่า เขายอมแพ้แล้ว ไม่มีวิธีแล้วมันทำยังไงดีผมไม่รู้ ยอมแพ้ เช่น ผมเคยทำงานที่โรงเรียนและวันหนึ่ง บอกกันว่าไปกินข้าวกันสตาฟกับเซนเซทุกคนไปกินข้าวกันกินอะไรดี และ คนหนึ่งบอกว่าอ่ะ ผมไม่กินซีฟู้ด อ๋อถ้างั้นซีฟู้ดไม่ได้เนาะแล้วก็ อีกคนหนึ่งบอกว่าอ่ะผมไม่กินเนื้อวัวนะ เนื้อวัวไม่ได้เนาะอ๋อและอีกคนหนึ่งบอกว่าอ่ะผม กินหมูไม่ได้นะ เนื้อวัวไม่ได้เนื้อหมูไม่ได้ซีฟู้ดไม่ได้ เนาะและ อีกหนึ่งคนบอกว่า ผมไม่กินผัก ผักก็ <laughs> ไม่มีของกินแล้ว ตอนนั้นคนนี้ผมจะมองว่าどうしたらいいですか ทำยังไงดีหรอรู้สึกว่าผมเลือกไม่ได้ แต่ว่านะถ้าどうすればいいですかอันนี้รู้สึกว่า เขาคิดอยู่ เช่นในทำงานนะมีเรื่องยาก มีวิธีหลายอย่าง มีวิธีหนึ่งวิธีสองวิธีสาม เลือกอันไหนดี ผมยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ตัดสินใจเองไม่ได้ ปรึกษาหัวหน้าดีกว่าすみません難しい仕事ですทำงานยาก ผมคิดอยู่ว่า วิธีหนึ่งวิธีสองวิธีสาม แต่เลือกไม่ได้どうすればいいですかอันนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้ยอมแพ้ทิ้งปัญหาแล้ว คิดอยู่ แต่ว่า มีหลายอย่าง อันไหนดีนะ ใจว่าどうすればいいですかนะครับ แล้วก็สุดท้ายならนี่ตัดสินใจ ถ้าคุณตัดสินใจจะตึดๆหรือว่า ถ้าคุณบอกว่าตึดๆทางการกับสามอย่างโตたらばว่าโตたらばว่า ถ้าเป็นแล้วแต่ならว่า ถ้า จะ เป็นนะครับ <coughs> ยังไม่ได้ เช่นたらお金がたくさんあったらอันนี้หมายความว่าถ้ามีเงินเยอะๆถ้ามีเงินเยอะๆแล้วถ้ามีแล้ว นะครับแต่ว่าならว่ายังนะครับ <coughs> ลองดูประโยคนะว่า電車で帰るなら一緒に帰ろう電車で帰るなら帰るกลับบ้านโดยรถไฟถ้าคุณจะกลับ โดยรถไฟ一緒に帰ろうกลับบ้านด้วยกันนะ อันนี้ ยังไม่ได้กลับ ถ้าคุณตัดสินใจว่าจะกลับโดยรถไฟ ไปด้วยกันนะ これをถ้าใช้たら電車で帰ったらหมายความว่าถ้ากลับบ้านโดยรถไฟแล้วหมดถึงบ้านแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ยังไม่ได้กลับ ถ้าตัดสินใจ ก็เลยอันนี้ใช้ならนะครับスーパーに行くなら牛乳買ってきて。スーパーに行くならถ้าจะไปซูเปอร์ ซื้อนมด้วยนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ไปนะน่าจะเขากำลังจะออกบ้านและว่าครอบครัวบอกว่าอ๋อไปซูเปอร์ใช่ไหมถ้าไปซูเปอร์ ซื้อนมด้วยนะ อันนี้ก็ถ้าคุณตั้งใจตัดสินใจจะ ไปซูเปอร์ ซื้อนมด้วยนะก็เลยใช้なら日本料理ならあの店が一番です。日本料理ならถ้าอาหารญี่ปุ่น ร้านนั้นจะดีที่สุด อันนี้ก็ ถ้าคุณจะไปกินอาหารญี่ปุ่น ต้องไปร้านนั้นดีที่สุด ก็เลยใช้ならนะครับあなたがそう言うならこれにします。ถ้าคุณบอกอย่างนี้ก็ ผมเลือกอันนี้ อันนี้ว่าならถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณตัดสินใจว่าก็เลยあなたがそう言うならถ้าคุณบอกว่าอย่างนี้ถ้าคุณแนะนำ ผม เลือกอันนี้นะ อันนี้ก็เลยならครับお祭りに行きたいです。昨日行ったけどすごい人だったよ。混んでるなら行かない。お祭りに行きたいです。อยากไปเทศกาล เพื่อนบอกว่า昨日行ったけどเมื่อวันไปนะแต่すごい人だったよคนเยอะมาก ถ้าคนเยอะไม่ไป อันนี้หมายความว่า ถ้าคุณบอกอย่างนั้น ผมไม่ไป ก็เลยคนでいるならนะครับわかりましたかとたらばはรู้สึกว่าเป็นแล้วแต่ว่าならはจะเป็น難しいですねแต่ว่าวันนี้อธิบายว่าคนญี่ปุ่นรู้สึกอย่างไร คนญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยคือสี่อย่างโตทาระบะนาระ รู้สึกว่าถ้าโตเป็นความจริงทาระมันไม่จริงบะว่าเงื่อนไขแยกผลด้วยเงื่อนไข แล้วก็ นาระว่าถ้าคุณตัดสินใจถ้าคุณจะบอก นะครับ ถ้าคุณอ่านหนังสือเรียนและอ่านอธิบายไวยากรณ์ อาจจะ ไม่เหมือนนิดหน่อยแต่ว่า วันนี้ผมไม่ได้อธิบายว่าข้อยกเว้น ข้อละเอียดมากๆเน้นว่า รู้สึกทางการอย่างไรใช้แยกอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าถ้าคุณ อย่างระดับต้นระดับกลางแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าเก่งแล้ว ผมอยากเก่งมากกว่า N1 มีต้องเป็นเมืองคนญี่ปุ่น ค่อยๆอ่านข้อละเอียดคน ได้ครับ อ่านประโยคที่สำคัญอีกครั้งนะครับまっすぐ行くと駅があります。お菓子ばかり食べていると太りますよ。お金がたくさんあったら大きい家を買います。宝くじが当たったら仕事を辞めます。浮気したら離婚します。6時になったら帰ります。タクシーで行けば間に合います。フォークが良ければここにあります。電車で帰るなら一緒に帰ろう。日本料理ならあの店が一番です。
あなたがそう言うならこれにします。ถ้าไม่เข้าใจประโยคแปลว่าอะไร ผมอธิบายในวิดีโอแล้ว ก็ดูอีกครั้งดูหลายครั้งก็ได้นะครับ じゃあ頑張ってください。じゃあまた。